สวัสดีค่ะ ช่วงเวลาของข่าว WG Cable ลพบุรีค่ะ รายงานข่าวประจำวันศุกร์ที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 นะคะ วันนี้มีรายละเอียดของข่าวน่าสนใจด้วย สักครู่กลับมาติดตามค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเข้าสู่การรายงานข่าวแรกค่ะสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีในวันที่ 9 มิถุนายน มีผู้ติดเชื้อ 20 กว่ารายค่ะ สถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีในวันที่ 9 มิถุนายนมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 23 รายนะคะ โดยมาจากในจังหวัด 15 ราย จากพื้นที่กักตัว 8 ราย สรุปแล้วยืนยันสะสมผู้ป่วย 34,891 ราย รักษาตัวจนกระทั่งกลับบ้านได้ 11 ราย กำลังรักษาตัว 236 ราย มีผู้เสียชีวิตจากวันที่ 1 มกราคมจนถึงวันที่ 9 มิถุนายนนั้น รวมแล้ว 198 ราย จากการติดเชื้อโควิดนะคะ สถานการณ์ในขณะนี้เริ่มผ่อนคลายเบาบางลงบ้างแล้ว แต่ก็ต้องไม่ประมาทค่ะเว้นระยะห่างทางสังคม สวมหน้ากากอนามัยล้างมือให้บ่อย ตาจมูกปาก 3 อวัยวะนี้ไม่ล้วงแคะแกะเกา หากคันใช้หลังมือแตะเบาๆค่ะ ป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้โดยง่าย เป็นความห่วงใยจากทีมข่าว WG ค่ะ โรงพยาบาลอานันทมหิดลประกอบพิธีอัญเชิญพวงมาลาพระราชทานถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล เนื่องในวันที่ 9 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของรัชกาลที่ 8 ในการนี้พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี อัญเชิญพวงมาลาพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีถวายราชสักการะต่อเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทร มหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์รัชกาลที่ 8 เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต โดยมีพลตรีชูสิทธิ์ศรีอุทโยภาสผู้อำนวยการโรงพยาบาลอานันทมหิดล พร้อมด้วยข้าราชการลูกจ้างโรงพยาบาลอานันทมหิดลและผู้บังคับหน่วยทหารหัวหน้าส่วนราชการพ่อค้าและประชาชนในพื้นที่จังหวัดลพบุรีเข้าร่วมในพิธีเพื่อน้อมเกล้าถวายราชสักการะและเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงมีต่อโรงพยาบาลอานันทมหิดลและปวงชนชาวไทยณพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์รัชกาลที่ 8 หน้าตึกกองอำนวยการโรงพยาบาลอานันทมหิดลตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์รัชกาลที่ 8 ทรงเป็นพระราชโอรสของสมเด็จพระมหิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกกับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ที่ 3 ขออภัยค่ะเมื่อวันอาทิตย์ขึ้น 3 ค่ำเดือน 11 ปีฉลู หรือตรงกับวันที่ 20 กันยายน 2468 ที่เมืองไฮเดลเบิร์กประเทศเยอรมนี ทรงมีสมเด็จพระเชษฐภคินีหนึ่งพระองค์ได้แก่สมเด็จพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์และสมเด็จพระอนุชาหนึ่งพระองค์คือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลทรงครองราชสมบัติตั้งแต่ปี 2477 และสวรรคตในปี 2489 ขณะพระองค์มีพระชนมายุได้ 19 พรรษา สิริครองราชสมบัติได้ 12 ปี
2565 และขอพระราชทาน พระมหา 0446.18 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าขอพระราชทานพวงมาลา
ให้วางให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเข้าไป
ก็จะเอานี้ลงก่อน
ลพบุรี ขอเชิญครับ ขอให้ความสุขสวัสดีจงมีแก่
ค่ะคุณผู้ชมคะและข่าวนี้เป็นเรื่องของอุบัติเหตุค่ะมีภาพวงจรปิดด้วยนะคะแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวรถพ่วงข้างค่ะกำลังขับรถออกตระเวนขายก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าระหว่างทางรถเกิดเสียหลักชนท้ายรถเก๋งที่จอดอยู่ข้างทางร่างกระเด็นตกมาจากรถเลยทีเดียวนะคะมีอาการบาดเจ็บสาหัสค่ะ โดยเมื่อเวลา 11 นาฬิกาของวันที่ 9 มิถุนายน 2565 ร้อยตำรวจเอกเอกวิทย์ทองทุ่มพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรี รับแจ้งเหตุรถจักรยานยนต์พ่วงข้างเฉี่ยวชนกับรถยนต์เก๋งที่จอดข้างทาง ซึ่งอยู่ริมถนนพหลโยธินทางหลวงหมายเลข 1 ช่วงหลักกิโลเมตรที่ 153 ขาเข้ามุ่งหน้าตัวเมืองลพบุรีบริเวณหมู่ที่ 2 ตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีซึ่งมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสไม่รู้สึกตัวอยู่ในที่เกิดเหตุ จึงแจ้งให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูจุดสถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรีไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บในเบื้องต้นพร้อมกับเดินทางไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุทันที ในที่เกิดเหตุเป็นช่วงทางโค้งถนน3เลนพบเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูกำลังทำ CPR ให้กับผู้บาดเจ็บซึ่งเป็นหญิงนอนหมดสติอยู่บนถนนพร้อมกับแจ้งให้เจ้าหน้าที่กู้ชีพนำรถแอมบูเลนซ์โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชมารับผู้บาดเจ็บส่งรักษาเป็นการด่วน โดยทำการปิดถนนชั่วคราวเพื่อเปิดทางให้รถกู้ชีพถึงจุดเกิดเหตุได้เร็วขึ้น ซึ่งทราบชื่อผู้บาดเจ็บคือนางนุเทพวันดีอายุ 49 ปี ตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าเวฟสีดำฟ้าหมายเลขทะเบียน ขอไข่ชอชิงลอลิง149ลพบุรีดัดแปลงเป็นรถพ่วงข้างขายก๋วยเตี๋ยวจอดขวางถนนอยู่1เลน ในสภาพตู้กระจกใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวแตกกระจัดกระจายเกลื่อนถนนพร้อมเครื่องปรุง น้ำลวกก๋วยเตี๋ยวกระเด็นไปทั่วจุดเกิดเหตุ ใกล้กันพบรถเก๋งยี่ห้อ Honda Accord สีดำเทา หมายเลขทะเบียนดชดาวแหวน5718กรุงเทพมหานครถูกชนบริเวณไฟท้ายด้านขวาแตกตัวถังยุบเสียหาย มีนางสาวสายหยุดแสงสว่างอายุ 62 ปีเป็นเจ้าของรถ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ถ่ายภาพบันทึกที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐานพร้อมตรวจสอบกล้องหน้าร้านใกล้จุดเกิดเหตุเพื่อหาสาเหตุ ด้านนางสาวสายหยุดเจ้าของรถเก๋งได้กล่าวว่าตนเองก่อนเกิดเหตุได้ขับรถมาจอดอยู่ริมฟุตบาทหลังจากนั้นได้ลงจากรถกำลังเดินไปกดเงินที่ตู้ ATM หน้าธนาคาร แต่พอให้หลังได้ไปประมาณ 20 เมตร ได้ยินเสียงคล้ายรถชนกันพอหันมาดูปรากฏว่าเป็นรถขายก๋วยเตี๋ยวพ่วงข้างจอดขวางถนนอยู่ข้างรถตนจึงรีบเข้าไปดูปรากฏว่ารถตนถูกชนท้ายและมีแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวกระเด็นตกลงไปนอนหมดสติอยู่บนถนน หลังจากนั้นได้มีพลเมืองดีเป็นหญิงทราบว่าเป็นพยาบาลมาทำธุระพบเห็นเหตุการณ์จึงเข้าทำ CPR ให้กับผู้บาดเจ็บก่อนที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิและเจ้าหน้าที่รถกู้ชีพของโรงพยาบาลจะมาถึงและมารับช่วงทำ CPR ให้ต่อเนื่องฟื้นสติขึ้นมาได้ร้องด้วยอาการเจ็บปวด ต่อมาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบกล้องหน้าร้านบริษัทประกันภัยมิตรแท้ประกันภัย ซึ่งบันทึกช่วงเกิดเหตุได้อย่างชัดเจน โดยในห้วงเวลา 10:19 น.รถพ่วงข้างแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวได้ขับมุ่งหน้าไปทางวงเวียนพระนารายณ์ซึ่งเป็นทางโค้งซ้าย รถมีอาการเสียหลักไปทางซ้ายเล็กน้อยทำให้พ่วงข้างด้านซ้ายไปเฉี่ยวชนที่ท้ายรถเก๋งคันสีดำที่จอดอยู่ก่อนแล้วอย่างแรงตัวของแม่ค้ากระเด็นตกรถบาดเจ็บสาหัสส่วนแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวรถพ่วงข้าง รายนี้ทราบว่า ได้จัดของเสร็จเพิ่งจะออกจากบ้านมากำลังจะไปขายลูกค้าขาประจำตามหน่วยงานราชการทุกวันแต่วันนี้มาประสบอุบัติเหตุเสียก่อน
ว่าเขาหลบรถคันอื่นมา
อ๋อ
เพิ่งจะเดินมาดูเพราะไปกดตังค์ ไม่รู้ว่าโดนรถเราไงคิดว่ารถคนอื่น
อืม
หนูว่าน่าจะเป็นช่วงมุมรถนั่นแหละที่จะไม่
อ๋อ
ใช่
ใช่น่าจะหลบอยู่
ออกมาไม่ได้ไกลบ้านเลย <laughs> บ้านก็อยู่ซอยทหารนี่เอง
จะมากดตังค์จะมากดตังค์เดินไปได้ยินเสียงดังบึกแต่ไม่รู้ว่ารถเราคิดว่ารถคนอื่น
ไปจอดไว้นานไหมลักษณะ
ไม่นานแป๊บเดียวค่ะเดินไปก็ได้ยินเสียง
แป๊บเดียว พอจอดปุ๊บแล้วก็ปิดรถเราก็เดินไป
แล้วก็เดินไปพอยังไม่ทันกดหันแล้วได้ยินเสียงก็เลยหันมายังไม่ทันกดเพิ่งไปกดเมื่อกี้นะคะตัง
อืม เขาเห็นไหมรถก๋วยเตี๋ยวเขามีอะไรเฉี่ยวชนหรือเปล่า
ไม่เห็นไม่ทันเห็นถ้าได้ยินเสียงแล้วถึงสักพักก็หันมาเพราะจะกดตังไงคะแต่ยังไม่ทันได้กด
เออ ครับ
ก็เลยออกมาดูก่อน
อืม
ขอเขาดูกล้องได้ไหม
กล้องร้านนี้ก็เปิดได้
ขอเขาได้ไหมคะ
ขอดูกล้องร้านบ้านนี้ได้ไหมคะ
กล้อง
รถ ก๋วยเตี๋ยวเขาวิ่งมาจากไหนอ่ะ
มาจากทางนู้นจ้ะ
ครับแล้วยังไงต่อเขาวิ่งมาแล้ว
เขาวิ่งมาก็รถตามหลังมาน่ะคงจะหลบไม่พ้น
จ้ะ ครับ อ๋อ
จ้ะก็เลยชนแรงอยู่อะ
คน เสียงดังวะ
รถถึงตีกลับเลยอะ
นี่
แต่ป้าก็เห็นแต่ร่าง
กระเด็นเลยเหรอ
ป้าเขากระเด็นแบบ
อ๋อ
ลอย พุบกับถนนเลยอะ
อืม ปกติเขาขาย เส้นไหนเนี่ย
ก็ขายเส้นนี้ละจ้าบางทีก็แวะเข้าธนาคาร
อืม
เจ้าหน้าที่ข้างล่างเขากินอะไรแกก็เขาก็เรียกเข้าไปข้างใน
อ๋อ ครับนี่แสดงมาธนาคารนะบ้างเนี่ยแวะมา
ยังไม่ถึงเพิ่งออกมาจากบ้าน
เดี๋ยว อ๋อ
จ้าแกก็จะชะลอว่าเขาเรียกแกก็จะเข้าถ้าไม่เข้าแกก็เลยไปนู่นน่ะศูนย์วัฒนธรรมหน้าอำเภอ
อ๋อ อ่า
แถวก๋วยเตี๋ยวเป็ดอะไรก็จะไปปักหลักอยู่แถวโน้นน่ะ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นคือรายละเอียดของข่าวทั้งหมดจากทีมข่าว WG Cable ลพบุรีนะคะ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมาการรายงานข่าวของเราในวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้วคุณ Narongsuk พานังกาบบรรณาธิการข่าวชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขออำลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไปสวัสดีค่ะ